ตอนนี้กำลังเป็นที่พูดถึงกันในสื่อโซเชียลค่ะ หลังจากมีคนไทยข้ามไปเที่ยว สปป.ลาว สำหรับคนที่ขับรถไปเอง แล้วก็โดนกองหลอนเรียก โดยคนลาวก็อ้างกลับค่ะ บอกว่าคนไทยเนี่ยก่อนไปเที่ยวลาว จะต้องมีการศึกษาข้อมูลทางด้านกฎหมายซะก่อน ถึงจะข้ามไปเที่ยวลาวได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดข้ามไปเที่ยวลาวแล้วโดนกองหลอนเรียก ก็ไม่มีสิทธิ์โต้เถียงอย่างเด็ดขาด โดยเรื่องนี้นะคะ คนไทยหลายๆ คนได้ออกมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นค่ะ โดยส่วนใหญ่ก็บอกว่าไม่ต้องข้ามไปเที่ยวลาวนั่นแหละ เป็นการแก้ปัญหาที่ดีที่สุด คราวนี้ก็มีหลายๆ คนนะคะ พูดถึงการที่คนลาวเนี่ยชอบข้ามมาที่ฝั่งไทย แล้วก็มาใช้ถนนในเมืองไทย โดยก่อนหน้านี้ได้มีประเด็นมากมายเกี่ยวกับถนนในเมืองไทย ที่คนลาวเนี่ยเข้ามาใช้บริการ บอกว่าลาวชอบมาใช้ถนนไทยเป็นทางลัด ภาษีก็ไม่เสีย ประกันก็ไม่มี มาใช้แบบนี้เนี่ยได้ด้วยหรอ เจ้าหน้าที่ไทยผู้ที่เกี่ยวข้อง อยากให้ช่วยจัดการด่วน ลาวมาทำธุรกิจรถรับจ้าง วิ่งจากเหนือลงใต้ โดยเสียเฉพาะค่าผ่านด่าน หลังจากนั้นก็เข้ามาวิ่งทั้งรถตู้ รถรับจ้าง แล้วก็รถส่วนตัว ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีกลุ่มคนลาวมารับจ้าง มีโฆษณาด้วยนะ ว่าจะข้ามมาใช้เส้นทางในประเทศไทยอย่างชัดเจน โดยถนนเส้นหนึ่ง ราคาสร้างทีเป็นพันล้าน จากเงินภาษีของคนไทยนี่แหละ แล้วจะให้ทั้งคนลาว รวมทั้งคนเขมรเข้ามาชุบมือเปิบแบบนี้ จะคุ้มจริงๆ หรอ คิดให้ดีเถอะว่าควรจะต้องมีการเก็บภาษีค่าวิ่งผ่านทางประเทศไทย จากประเทศข้างบ้านที่มาใช้ถนนในเมืองไทยบ้างหรือเปล่า ซึ่งบางคนนะคะก็บอกว่ามีคนไทยหลายๆ คนเนี่ยสงสัยกันเยอะแยะ ว่าเจ้าหน้าที่กองหลอนของลาวเขาทำหน้าที่อะไรกันบ้าง เขาบอกว่าหลังจากลองสอบถามเพื่อนๆ ที่เป็นคนลาวดู บอกว่าเจ้าหน้าที่หลักๆ ของกองหลอนก็จะมีแบบประมาณว่าเป็นการจัดตั้งชุดเคลื่อนที่เร็ว ลาดตระเวนตรวจตราความสงบราบคาบภายในหมู่บ้าน แล้วก็คอยสอดส่องพวกที่มีความคิดไม่ค่อยดีนักต่อพรรคคอมมิวนิสต์ลาว รวมถึงมีการจัดตั้งจุดตรวจ แล้วก็จุดสกัดตามท้องถนน โดยเฉพาะในหมู่บ้าน เพื่อเป็นการป้องปรามเหตุร้ายที่อาจจะเกิดขึ้น แล้วก็ต้องไปตรวจดูว่ามีใครที่เป็นคนแปลกหน้าเข้าไปอยู่ในหมู่บ้านหรือเปล่า เพราะว่าเห็นมีข่าวบ่อยๆ ว่าเจ้าหน้าที่กองหลอนชอบไปล้อมจับคนไทยที่ไปนอนค้างตามบ้านเพื่อน แล้วก็บ้านญาติที่เป็นคนลาว ซึ่งนี่แหละเป็นเป้าหมายหลักของภารกิจกองหลอนเลย นอกจากนี้ยังมีอีก เพราะว่ามีอีกหนึ่งหน้าที่ที่สำคัญมากๆ คือการออกไปเก็บเงินกับผู้คนตามหมู่บ้าน เพื่อเอามาเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นค่าเดินทางของเจ้าหน้าที่กองหลอนเอง เพื่อเดินทางไปประชุมในเมือง หรือว่าค่าเลี้ยงรับรองให้กับเจ้าหน้าที่การนำของพรรคที่เข้ามาเยี่ยมตามหมู่บ้านนั่นเอง โดยบางคนค่ะ เขาบอกว่าคนลาวทางภาคเหนือเนี่ยกำลังภูมิใจกับทางรถไฟจีนกันมากมาย ตัดภาพกลับมาที่คนลาวทางภาคใต้ พอภาครัฐประกาศว่าจะปรับลดราคาค่าผ่านทางที่เอกชนนั้นได้รับสัมปทานจากรัฐ เปิดเป็นด่านเก็บเงินจากคนลาวที่ใช้รถใช้ถนนในเส้นทางโพนทองวังเต่าและโพนทองเมืองจำปาสัก ที่ก่อนหน้านี้มีเพียงด่านเดียว คนลาวเมืองจำปาสัก แล้วก็เมืองแขวงใกล้เคียงที่เคยใช้รถยนต์ส่วนตัว เคยเสียค่าผ่านทางอยู่ที่ประมาณ 20,000 กีบ หรือว่าไปกลับก็อยู่ที่ประมาณ 40,000 กีบ แต่ว่าตอนนี้รัฐลาวใจดี ลดค่าผ่านทางให้เหลือครั้งละ 8,000 กีบ เพราะฉะนั้นไปกลับก็เหลือแค่ 16,000 กีบเท่านั้น แต่ว่าจากที่คนลาวเคยเสียค่าผ่านทางกันแค่จุดเดียว อาจจะเป็นการแออัดจนมากเกินไป รัฐบาลลาวก็เลยเห็นความสำคัญของประชาชน ใจดีให้เอกชนไปเปิดจุดเสียค่าผ่านทางเพิ่มให้อีก 2 จุด กลายเป็นว่าคนลาวแขวงจำปาสัก และก็แขวงใกล้เคียง ที่เคยเสียค่าผ่านด่านแค่ด่านเดียว จากความใจดีของภาครัฐ ต้องเสียถึง 3 ด่านแล้วก็ 3 เที่ยว รวมไปกลับเลยกลายเป็น 6 เที่ยว เพราะฉะนั้นด่านนี้จากที่เคยเป็นเส้นทางปกติ ที่คนลาวนั้นจำเป็นต้องใช้กันทุกๆวัน ไม่ใช่ทางด่วนหรือว่าทางมอเตอร์เวย์ แต่ว่าเป็นทางที่ไม่มีทางเลี่ยง หรือว่าเป็นทางที่ไม่มีทางเลือกอื่นนั่นเอง นอกจากนี้ราคาค่าผ่านทางที่บอกว่า 8,000 กีบ เป็นสำหรับรถยนต์ทั่วไปเท่านั้น ถ้าเป็นพวกรถโดยสาร รถขนส่งสินค้า หรือว่ารถ 10 ล้อ หรือว่าแม้แต่รถพ่วง ก็ต้องไปเสียอีกราคาหนึ่ง และบางคนก็บอกค่ะ ว่าเห็นมีคนจากประเทศข้างๆเนี่ย ชอบเข้ามาใช้ทางรถยนต์ในประเทศไทย เพื่อเดินทางนะ ยกตัวอย่าง เช่นเวียงจันทน์ไปสะหวันนะเขต เข้าทางหนองคาย แล้วก็ไปออกทางมุกดาหาร ซึ่งเป็นเส้นทางที่รวดเร็ว แล้วก็ใกล้กว่าใช้เส้นทางในประเทศตัวเองซะอีก สร้างถนนในประเทศไทย แล้วการซ่อมแซมเนี่ยก็ต้องเป็นเงินจากการเสียภาษีรถยนต์ประจำปีของคนไทย แต่มาใช้เส้นทางในไทย แบบนี้ควรจะเก็บเงินคนละ 500 บาทนะ แล้วก็แปลก ตอนนี้มีรถไฟจีนลาวที่ใหม่กว่าไทยแค่เพียงเส้นทางเดียว ระยะทางก็แค่ 400 กว่ากิโลเมตร แถมเป็นรถไฟรางเดียว และเส้นทางรถไฟของลาวเส้นทางอื่นๆน่ะ ไม่รู้จะมีหรือเปล่า ไม่เห็นว่าคนลาวจะเอามาคุยบ้างเลย แถมการเดินทางจากลาวเหนือไปยังลาวใต้ คนลาวส่วนใหญ่ชอบแอบมาใช้ถนนหนทางที่ภาคอีสานของประเทศไทยนี่แหละ แล้วก็มีคนลาวบางคนชอบมาพูดดูถูกว่าขบวนรถไฟของไทย สายกรุงเทพเวียงจันทน์เนี่ยเป็นรถไฟเก่าไม่คู่ควรกับคนลาว ทั้งๆที่สถานีคำสวาทก็เป็นเงินของไทยที่ช่วยไปสร้างให้ลาวนี่แหละ โดยมีหลายคนนะคะเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็น บอกว่าจริงๆเนี่ยถ้าเกิดคนลาวเข้ามาใช้ถนนไทย ควรจะมีการกำหนดบ้างนะ ว่าเข้าด่านไหนก็ต้องออกด่านนั้น หรือไม่ถ้าเกิดเข้าออกต่างด่านก็ต้องเสียเพิ่ม 500 ถึง 5,000 บาท บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่ารถยนต์จากข้างบ้านเนี่ยเข้าไทยมาวิ่งถนนในเมืองไทย ควรจะเก็บค่าเข้าเมืองคันละ 1,000 ไปเลยดีไหม โดยเฉพาะพวกแท็กซี่เถื่อนเนี่ยจะได้มีจำนวนน้อยลงบ้าง บางทีเนี่ยอาจจะต้องบังคับให้ทำประกันไทยด้วย เพราะเวลาเกิดอุบัติเหตุนอกประเทศ จะทำอะไรก็ค่อนข้างยาก และที่สำคัญเป็นภัยต่อคนไทยซะด้วยนะ การที่พวกเขานำรถเข้ามาในประเทศไทย รถขนส่งไทยที่เสียภาษีสัมปทาน ต้องสูญเสียรายได้การขนส่งทั้งหมด จริงๆ เนี่ยควรจะคิดถึงคนไทยบ้าง บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าเข้ามาใช้ถนนไทยก็ต้องมาจ่ายภาษีเหมือนกับคนไทยหรือเปล่าล่ะ ไปใช้ถนนของคนไทยเนี่ย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าควรจะเก็บค่าเข้าออกตามเลขไมล์ เป็นเลขระยะกิโลไปเลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าจริงๆ เนี่ยถ้าเกิดมีการกวดขัน ก็น่าจะมีการจัดการได้ดีกว่านี้ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าถ้าเกิดจะเก็บเงินพวกเขาก็น่าจะยากอยู่ เพราะว่าพิสูจน์ยาก คล้ายๆ กับคนมาเลที่ข้ามมาฝั่งไทย มาใช้ถนนของไทย อย่างมากที่สุดก็เก็บได้เฉพาะค่าผ่านด่าน แต่ถ้าเป็นไปได้น่าจะเก็บค่าผ่านแดนให้เยอะหน่อย แล้วก็ต้องมีเงื่อนไขเหมือนกับบางประเทศที่อนุญาตให้อยู่ภายในประเทศได้แค่แป๊บเดียว ถ้าทำแบบนี้ได้ทุกอย่างก็คงจะดีขึ้น บางคอมเมนต์ก็บอกเวลาคนไทยไปเที่ยวที่ลาวเนี่ย แหม เก็บค่านู่นนี่เยอะแยะไปหมดเลยนะ เก็บเงินสารพัด บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าจริงๆ เนี่ยตั้งด่านเก็บเงินไปเลยดีกว่า ถ้าป้ายทะเบียนลาว ใครเข้าทางไหนก็ออกทางนั้น ถ้าไม่จ่ายก็ไม่ต้องให้ออกเลย จะได้หลาบจำกันซะบ้าง บางคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าต้องเก็บค่าผ่านด่านผ่านทาง เก็บให้เยอะหน่อย เพื่อบำรุงแล้วก็นำมาพัฒนาถนนในประเทศไทย ถ้าเกิดประเทศข้างบ้านเขาชอบมาใช้ถนนไทยแบบเนี้ย โดยก่อนหน้านี้นะก็ได้มีโพสต์ในเพจลาวพัฒนาค่ะ บอกว่าคนลาวส่วนใหญ่ดูไฟจราจรยังไม่เป็นเลย จนตอนนี้นะต้องมีการออกมาประกาศแล้วก็สอนคนลาวค่ะ บอกว่าไฟเขียวเนี่ยหมายถึงรถแล่นไปได้ ไฟแดงหมายถึงต้องหยุด แต่ถ้าเกิดไฟสีเหลืองเนี่ยหมายความว่าต้องระวังแล้วก็เตรียมตัวจอด ซึ่งจริงๆ แล้วใน สปป.ลาว มีสถิติการขับรถที่เรียกว่ามีปัญหาค่อนข้างจะเยอะค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนลาวข้ามมาใช้ถนนฝั่งไทยบ่อยๆ แน่นอนว่าอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้น เหมือนกับข่าวล่าสุดที่คนลาวเนี่ยขับรถผ่านแยกด้วยความเร็วสูงนั่นเอง